การที่แบบออกกำลังกายแล้วทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรง แต่ว่ามีอีกหนึ่งกิจกรรมครับที่ผู้สูงอายุของที่รัฐนิวเจอร์ซีย์สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับเขากำลังนิยมณเวลานี้ก็คือระบำหน้าท้องนั่นเองนะครับ เพราะว่านอกจากว่าได้ออกกำลังกายแล้ว ความสนุกสนานเนี่ยก็มีตามมาด้วยนะครับ ผ่อนคลายจิตใจได้ด้วยเช่นกันครับ ไปชมพร้อมกันเลยครับ นี่เป็นไงคุณลิชาชอบไหมฮะ
ชอบมากค่ะ
ระบำหน้าท้อง
เอวแข็งแรงมากเลยนะคะ
ครับ
<laughs>
ขยับแบบมืออาชีพนะ
อ่า
<laughs> แล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยนะครับเขาเรียกกันว่ากิจกรรมเต้นระบำหน้าท้อง belly dance ภายในชั้นเรียนของผู้สูงอายุในรัฐนิวเจอร์ซีย์ของสหรัฐนะครับ นักเรียนหลายคนเนี่ยก็พากันสวมใส่ผ้าปักเลื่อมนะฮะคาดว่าผมคาดผมที่ประดับด้วยดอกไม้ขยับร่างกายไปทางซ้ายทีขวาที แม้จะเป็นผู้สูงอายุแต่พออยู่ในคลาสแบบนี้ก็ต้องเรียกว่านักเรียนเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
โดยทางโซมิตโอเรนครูผู้ฝึกสอนเต้นระบำหน้าท้องบอกว่าทุกๆวันช่างเป็นวันที่วิเศษเหลือเกินนะครับ ชอบตรงที่ว่านักเรียนหลายคนเนี่ยสวมชุดสำหรับเต้นรำแล้วก็สวมดอกไม้ไว้บนศีรษะ แล้วก็เต้นระบำหน้าท้องในชั้นเรียน อันนี้ก็สนุกมากครับ ได้เห็นรอยยิ้มแล้วก็การสะบัดตัวพร้อมกับส่งเสียงด้วยความสนุกสนาน อันนี้เนี่ยโอ้โหเขาบอกว่าสวยงามจริงๆ โดยโอเรนบอกว่าระบำหน้าท้องทำให้นักเรียนของเธอได้ออกกำลังกายด้วยความสนุกสนานนะครับ ขณะเดียวกันแม็กกี้เปโตเชียน แล้วก็มาเรียนเซเบเด นักเรียนสูงวัยทั้งสองคนเนี่ยก็เห็นด้วยกับครูของพวกเธอนะครับ บอกว่าการเต้นเนี่ยทำให้ดูสวยดูเซ็กซี่ แล้วก็เป็นการออกกำลังกายที่มีวินัย แล้วก็ย้ำว่าระบำหน้าท้องเป็นการออกกำลังกายที่ยอดเยี่ยม แล้วก็ดีต่อสุขภาพ เพราะว่าต้องเคลื่อนไหวนะครับ ขยับทั้งร่างกายจากบนลงล่าง แล้วก็ชอบมันมากๆเลยครับเนี่ยฮะระบำหน้าท้องถือว่าเป็นการเต้นรำที่แสดงออกถึงร่างกายที่เย้ายวน การเคลื่อนไหวที่โค้งงอและความงามอันน่าทึ่งผ่านการออกแบบท่าเต้น ที่เหมาะกับร่างกายของผู้หญิงเป็นการเต้นรำที่เน้นการ